เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ย่าหลาน grandma ย่าหลานก็พามาชมนาเกลือสินเธาว์นะคะ เป็นเกลือน้ำจืดที่ดูดน้ำเค็มจากใต้ดิน ขึ้นมาตาก สองสามวัน ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ วันนี้แดดเมื่อวานที่มานั่นคือตะวันตกดินไปแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะกวาดได้อีกสักวันหนึ่ง พรุ่งนี้ก็น่าจะกวาดได้แล้วค่ะ เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนเยอะมากเลย อันนี้เป็นของอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ที่นี่มีคนมารับจ้างกวาดเกลือนะคะ วันละสามร้อยก็มี หรือบางคนเขาก็เหมา เหมาเป็นตัน ตันละเท่าไหร่ แต่ว่าแป๊บๆเขาก็ได้เยอะ เพราะเกลือมันหนัก ที่นี่ขายกันหลังจากกวาดเสร็จแล้วขายกันอยู่ที่ตันละห้าร้อยบาท มาตามมาชมกันจ้า มีคนมีรถมาอีกคัน หลบรถก่อน เขาก็จะมีกระท่อมเล็กๆไว้ไว้พัก เพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ เวลาคนงานที่มากวาดเกลือกินข้าว เอาไว้กินข้าวเข้าห้องน้ำ มองไปทางด้านโน้นจะเป็นบ้านนาโฮงนะคะ ทางไปคำชะโนด ใครที่ไม่เคยมาเที่ยวคำชะโนดมาเที่ยวกันนะคะ มาดูนาเกลือ มองไปทางโน้นจะมีกระท่อมเล็กๆสำหรับคนงาน เดี๋ยวหน้าฝนมานี่เขาก็ต้องเลิกทำแล้วค่ะ เพราะไม่มีแดด ฝนตกมาก็ทำนาเกลือไม่ได้ ตรงนี้น้ำก็จะท่วม ก็จะมีคนมาหาปลา เป็นลักษณะปลาน้ำกร่อย มีความเค็มนิดๆผสม โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนาเกลืออำเภอบ้านดุง อี พี สอง นี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ